สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งน้องอ๊อดแอบกินอีหยังนะคะนี่ ไปได้บักทันแม่มาหน่วยหนึ่งนะคะ ได้บักทันมาหน่วยหนึ่ง สิกินได้บ่เนี่ย พยายามกินนะคะ หน่วยบักทันมันก็กลมเนาะ มันก็กลิ้งไปกลิ้งมา แซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่บ่ ไปลักหยังมา ฮะ อุ้ย เป็นตาแซ่บแฮงนะคะ เบิ่งเด้อค่ะ ตอนนี้น้องอ๊อดก็โตเริ่มใหญ่แล้วนะคะ น้ำหนักน่าสิอยู่ประมาณ 5 กิโลนะคะ กับตอนนี้อายุ 4 เดือนเต็มแล้วนะคะ ตามจริงอะหมูอายุ 4 เดือนนี่น้ำหนักจะอยู่ประมาณเกือบ 60-70 โลนะคะ แต่สำหรับน้องอ๊อดของแม่นั่นเป็นโตน้อยแฮงนะคะ น้ำหนักสิอยู่ประมาณแค่ 5 โลนะคะ นี่ค่ะ แซ่บบ่ แซ่บบ่เฮ้อ สิแซ่บแฮงนะคะ ในคลิปนี้แม่ก็เอาความน่ารักของน้องอ๊อดน้อยๆมาฝาก ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้น้องอ๊อด ให้น้องแพรวาเสมอมานะคะ ขอบคุณมากมายจ้า